สวัสดีค่ะ วันนี้ BEC Quick Review จะมาแนะนำสินค้าตัวใหม่ค่ะ ชุดตรวจโรค Vet-Smart Antigen Test Kit สำหรับ FPV หรือโรคหัดแมวค่ะ ในกล่องนะคะก็จะมีตัว คู่มือมาให้นะคะ 1 ชุดค่ะ แล้วก็จะมีชุดตรวจนะคะ ทั้งหมด 10 ชุดด้วยกันค่ะ แล้วก็จะมีตัว น้ำยาค่ะ อีกอันนึงนะคะก็จะเป็นตัว cotton swab ค่ะ ในซองนะคะก็จะมีชุดตรวจ 1 ชุดค่ะ แล้วก็จะมีตัว dropper มาให้ค่ะ ตัวอย่างที่ใช้ในการตรวจชุดตรวจอันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นอุจจาระของน้องแมวนะคะ โดยจะเก็บจากอุจจาระที่น้องเพิ่งถ่ายมาใหม่ หรือว่าใช้วิธีการ rectal swab ก็ได้ค่ะ วิธีการเก็บรักษาของ test kit นะคะ ก็คือให้เก็บที่อุณหภูมิ 2-30 องศาค่ะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการโดนแสงแดดโดยตรงค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับการรีวิวสินค้า Vet-Smart Antigen Test Kit สำหรับเชื้อ FPV ค่ะ ครั้งหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนฝากกดติดตามช่องทาง Official ของบริษัท Best Equipment Center ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ